นี่มาที่นิตยสารเปรี้ยวฮะ มาแนะนำตัวกับทุกๆคน เป็นคนสนุกสุขภาพดี
แต่ว่าเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ก็ชอบเล่นบาสอะไรเงี้ยแล้วก็ ชอบแบบฟังเพลงชอบเขียนหนังสือชอบอ่านหนังสือ ออกจากท้องแม่มาเลยดีกว่า คือเรียบออกมาแล้วก็ร้องเพลงเลย คิดหรือยัง ถ้าหากวันหนึ่ง ที่จะเบื่อมองดาวลำพัง คิดหรือยังว่าเธอจะทำอะไร จะมีหรือยัง สักคนในใจ ที่จะอยากโทรไป say hi ในทุกเช้า เพราะว่าเธอจะคิดฉันก็อยากจะคิดเธอไม่ติดใช่ไหม
เสียงดีมากเลย เหมือนพี่อยู่กับเราแค่สองคนเลย
อายุ18ยังโสด
โอ้
แหม
แค่ intro ก็โดนอ่ะ
น่าจะบอกว่ารอยยิ้มก็กินใจแล้วเลย
เชย
เธอก็ว่างอยู่ฉันก็ว่างอยู่แค่จะบอกให้รู้ เพื่อจะคิดอยู่ก็เลยลองถามดูเพื่อว่าเธอไม่รู้คนที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยจะมีใคร เธอว่าเธอจะคิดฉันก็อยากจะคิดเธอไม่ติดใช่ไหม จะคิดให้ดี ถ้าเผื่อวันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าโลกจะแตก